Two finalists ไม่เรียงลำดับคะแนนเช่นเคยครับ คนแรกยินดีกับ ใครครับ ใคร MT 24 อุดรธานียอดเยี่ยมจริง ๆ นะครับ แสดงความยินดีกับ MT 11 ราชบุรีด้วยครับ Top 2 ของเราครับ ต่อจากนี้ไปคือวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้หญิงหนึ่งคนไปตลอดกาล เธอคนนี้จะเป็นนางสาวไทยประจำปี 2569 เป็นทูตการท่องเที่ยวและวัฒนธรรม ทำหน้าที่ส่งเสริมความล้ำค่าของไทย จาก local to global ชื่อที่ผมจะประกาศต่อจากนี้คือนางสาวไทยประจำปี 2569 นางสาวไทยคนที่ 57 ของประเทศไทย และชื่อที่ไม่ได้ประกาศนั่นคือรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางสาวไทยในปีนี้ครับ นางสาวไทยประจำปีนี้จะเป็นใครกองเชียร์ครับ อยู่ไหนกันจะเป็นใครครับ นางสาวไทยของคุณ คนที่ 57 ของคนไทยทั้งประเทศ เสียงกองเชียร์ครับ ใครครับ เธอจะเป็นใคร ชื่อที่ประกาศคือนางสาวไทยนะครับ และนางสาวไทย ประจำปี 2569 คือ MT 24 อุดรธานีจิราพรสาลาแดงครับ ยังห่างแต่ว่ารองชนะเลิศอันดับหนึ่งที่ MT 38 นครสวรรค์ฤชาธรกิตติพรพานิชนะครับ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณหมูแฮมโชตินภาแก้วจรูนนางสาวไทยประจำปี 2568 ได้มอบมงกุฎเกียรติยศจาก God Diamonds พร้อมสายสะพายประจำตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2569 ให้กับนางสาวไทยของเรา คุณจิราพรสาลาแดง MT24 จากอุดรธานีครับ เดินทางมาถึงที่สุดของค่ำคืนนี้ ตอนนี้ประเทศไทยมีนางสาวไทยคนใหม่แล้วนะครับ นางสาวไทยคนที่ 57 ครับ และผู้ที่จะมอบมงกุฎประจำตำแหน่งเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากนางสาวไทยประจำปี 2568 ครับ คุณหมูแฮม นำมงกุฎประจำตำแหน่งจากกอล์ฟไดมอนด์มามอบให้กับเธอ พร้อมกับสายสะพายประจำตำแหน่งด้วยครับ และเธอได้ครอบครอง Glory of Siam มงกุฎจากกอล์ฟไดมอนด์ครับ นางสาวไทยประจำปี 2569 งดงามครับ อีกหนึ่งวินาทีประวัติศาสตร์นะครับ ที่ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาลสำหรับผู้หญิงคนนี้ นอกจากความงดงามจากภายในสู่ภายนอกแล้ว เธอยังพร้อมที่จะใช้เสียงของเธอขับเคลื่อนสังคมไทย นอกจากมงกุฎประจำตำแหน่งแล้วนะครับ เธอยังจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่งนางสาวไทยประจำปีนี้ด้วย วินาทีแห่งความภาคภูมิใจครับ และสายสะพายประจำตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2569 ครับ มอบให้กับเธอคนนี้ครับ MT 24 อุดรธานีจิราธรสาลาแดง เจิดจรัสงดงามและเลอค่า ลำดับนี้ครับผมขอเรียนเชิญพลเรือเอกปกครองมนทัศลินท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ให้เกียรติมอบวชิรคทาครับ ให้กับนางสาวไทยประจำปี 2569 อีกหนึ่งสัญลักษณ์สำคัญของประกวดนางสาวไทยครับงดงามและเลอค่าเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญ คุณพัชระประพันธ์วัฒนะกรรมการผู้จัดการอาวุโสกลุ่มธุรกิจคอนโดมิเนียม บริษัท Asset Wise จำกัดมหาชน ได้ให้เกียรติมอบรางวัลห้องพักในเครือ Asset Wise คอนโดตกแต่งพร้อมอยู่ฟรี 1 ปีครับ